สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเฉลยแนวข้อสอบ A-Level ภาษาไทยในหัวข้อการพรรณนาบรรยายหรือว่าอธิบายค่ะ ในข้อสอบหัวข้อนี้นะคะ ส่วนมากก็จะถามหาว่าข้อความต่อไปนี้ ข้อใดเป็นบรรยายโวหาร หรือว่าข้อใดเป็นพรรณนาโวหารเป็นส่วนมากนะคะ ไม่ค่อยมีอธิบายเท่าไหร่ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูคีย์หลักๆนะคะ ของการพรรณนาแล้วก็การบรรยายเลยค่ะ การพรรณนานะคะ ส่วนมากเนี่ยจะใช้คำที่เราอ่านแล้วก็เห็นภาพ รับรู้อารมณ์ความรู้สึกได้นะคะ รวมทั้งใช้ภาษางดงามมีความละเอียดละออ แล้วก็อาจจะใช้คำขยายภาพเพื่อให้เราเนี่ยเห็นภาพแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนการบรรยายนะคะ จะเป็นการเล่าเรื่องให้เห็นภาพรวมเลยว่าใครทำอะไรอย่างไร และที่สำคัญก็คือจะใช้ภาษากระชับแล้วก็ตรงไปตรงมาค่ะ เรามาดูโจทย์กันเลยนะคะ โจทย์ข้อนี้ถามว่าส่วนใดของข้อความต่อไปนี้เป็นบรรยายโวหาร โจทย์ถามหาบรรยายโวหารค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อความทั้งหมด 5 ส่วนกันเลยนะคะ ข้อความส่วนแรกบอกว่า วันนี้ฉันกำลังยืนชมทิวทัศน์จากระเบียงของร้านอาหารแห่งหนึ่งที่โป่งแยง ข้อความส่วนแรกเนี่ยเหมือนเป็นการเล่าเรื่องว่าให้เราเห็นภาพรวมเฉยๆนะคะว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นส่วนที่1เนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าน่าจะเป็นบรรยายโวหารค่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนที่เหลือก่อนนะคะ ส่วนที่2เขาบอกว่าพลันสายตาก็สะดุดเข้ากับดงดอกไม้สีขาวที่บานสะพรั่งเต็มต้น ในส่วนที่2เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีคำที่บรรยายอย่างละเอียดละออนะคะทำให้เราเห็นภาพก็คือคำว่าดงดอกไม้ ดอกไม้เป็นดงเลย สีขาวที่บานสะพรั่งเต็มต้น เป็นการใช้คำที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเรามองเห็นภาพชัดเจนนะคะ แล้วก็ใช้ภาษาที่งดงามด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนที่2เนี่ยเป็นพรรณนาโวหารนั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูส่วนที่3นะคะ เขาบอกว่าฉันรู้สึกดื่มด่ำกับความงดงามตระการตาตรงหน้า คำว่าดื่มด่ำเนี่ยทำให้เรารับรู้ถึงอารมณ์ แล้วก็ความงดงามตระการตาตรงหน้าด้วย ที่ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนที่3ถือว่าเป็นพรรณนาโวหารค่ะ ทีนี้มาดูส่วนที่4นะคะ ส่วนที่4เขาบอกว่ามีอยู่ต้นหนึ่ง พุ่มดอกที่ปลายยอดซัดส่ายไปมาตามแรงลมพุ่มดอกที่ปลายยอดทำให้เราเห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าส่วนที่เขากำลังเล่าให้เราเห็นภาพเนี่ยอยู่ที่ปลายยอด แล้วตรงนี้ก็ซัดส่ายไปมาตามแรงลมด้วยนะคะทำให้เราเห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นส่วนที่4เนี่ยถือว่าเป็นพรรณนาโวหารเช่นกันค่ะมาดูส่วนที่5กันนะคะ เขาบอกว่ามองจากระยะไกล ดูราวกับนกสีขาวตัวจิ๋วนับร้อยนับพันกำลังบินว่อนอยู่ในอากาศ ส่วนที่5เนี่ยค่ะ มีการเล่าว่านกสีขาวตัวจิ๋วนับร้อยนับพันนะคะ เล่าให้เราเนี่ยได้เห็นภาพชัดเจนมากเลย คือใช้คำที่งดงาม ใช้ภาษาที่งดงาม แล้วก็เห็นภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นส่วนที่5เนี่ยถือว่าเป็นพรรณนาโวหารเช่นกันค่ะ คำตอบของข้อนี้นะคะ แน่นอนเลยว่าเป็นส่วนที่ 1 นั่นเองค่ะ คือวันนี้ฉันกำลังยืนชมทิวทัศน์จากระเบียงของร้านอาหารแห่งหนึ่งที่โป่งแยง เป็นบรรยายโวหาร เพราะว่ามีการบรรยายให้เห็นภาพรวมนะคะ ว่าฉันเนี่ยกำลังทำอะไร แล้วก็อยู่ที่ไหนค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับแนวข้อสอบ A-Level ในหัวข้อการพรรณนาบรรยายหรือว่าอธิบายค่ะ หวังว่าน้องๆจะได้ทริคดีๆในการทำข้อสอบในการสอบ A-Level ที่จะถึงนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจติวสอบ A-Level ภาษาไทย by CourseNitro ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร TCAS66 และก็คลิปเฉลยข้อสอบแบบนี้ค่ะ